วันหยุดนะครับผม ออกจากห้องไปเมื่อกี้นิดนึงแล้วก็ไปซื้อข้าวนะครับซื้อน้ำแล้วก็ซื้อชาเย็น <laughs> เผอิญว่า เห็นอยู่ใน Facebook หลายๆคนเขามาโพสต์ไอ้ คล้ายๆหญ้าที่ขึ้นอยู่ใน เราเรียกว่าขึ้นอยู่ใน ในเขื่อนที่น้ำแห้งนะครับ ควายเขื่อนที่พวกเขื่อนใหญ่ๆส่วนใหญ่ พวกนี้จะเกิดขึ้นบ่อยเมื่อ <coughs> มีน้ำแห้งในเขื่อนน้ำลดนะครับน้ำเขื่อนที่ทำประปา รอบที่แล้วผมไปเวียนดูเขื่อนอย่างว่าเขื่อนต่างๆเลยนะ หลายเขื่อน เขื่อนบางเหนียวดำ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำนะจะเรียกว่าเขื่อนก็ดูใหญ่ไปอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะแล้วก็อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางวาดที่นี่ชื่อเขาเขื่อนบางวาดนะครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางวาดเนี่ยเยอะหญ้าสวยๆที่เกิดขึ้นในอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางวาดด้วย ผมอะ เลยไปแวบๆดู สวยดี <laughs> เลยข้างหน้านี่ฮะไปกิโลนึงเนี่ยเลี้ยวรถตรงนั้น ก็จะเข้า อ่างเก็บน้ำแล้วเดี๋ยวไปดูกัน น้ำแห้งแล้วหญ้าพื้นดินมันโผล่แล้วหญ้ามันขึ้นมันก็เหมือนกับหญ้า ต้นเตี้ยๆเกรียนๆนะครับเดี๋ยวไปถ่ายกันรู้สึกจะขึ้นเยอะแล้วสวยดี เขามาถ่ายว่าแต่ที่นี่มันไม่มีแกะไม่มีแพะนะท่านผมมาช่วงเที่ยงหน่อยนึง เพราะเมื่อกี้ไปซื้อข้าวเสร็จก็ เว็บๆมาดูรู้สึกก็จะสวยดี ผมเลยพาเจ้าตัวเล็ก ไม่ได้ขี่3 เดือนแล้วก็ยังสมรรถภาพยังดีอยู่ยากอยู่ตรงสตาร์ทรถตอนครั้งแรกของเขา ถ้าไม่ได้ขี่นานๆสตาร์ทยากหน่อยแต่พอถ้าติดแล้วก็โอเคแล้ว นี่เลยเข้าไปทางเขื่อนด้านฝั่งของสนามกอล์ฟ นะขับเข้ามาเลยครับใครจะมาถ่ายรูป เอาเป็นว่าอาจจะช่วงเย็นๆ หรือช่วง เนี่ยผมมาเที่ยงวันทันเหตุการณ์เลย แดดดีครับผมอากาศดี เสียงเจ้าตัวเล็กหวานนะ หวานมาก เจ้าตัวเล็กเป็นรถสองจังหวะนะพวกนี้ใส่ออโต้ลูปขี่ เหมือนขี่ไปเที่ยวอ่ะสบายสบายดีครับผม ทำงานได้ดี ทางขึ้นทางฝั่งซ้ายมือของเขื่อนนะท่าน วิวสวยเหมือนกันนะมามองนะสันเขื่อนฝั่งนี้ เอาง่ายๆก็คือ เดี๋ยวจอดรถตรงนี้เลย ไม่ได้ขี่นาน เอามาขี่ดีงามพระราม 8ป๊อป เดี๋ยวดื่มน้ำหน่อยเดี๋ยวเดินไปไม่ต้องนั่นเดี๋ยวค่อยมาดื่มทีเดียว ดบก่อน เอาหมวกมาด้วยครับช่วยได้เยอะ <laughs> อย่างน้อยๆก็หัวได้ไม่ร้อนมาก ซ้ายมือของเขื่อนขวามือของเขื่อนวิ่ง จอดรถมีทั้งฝั่งโน้นก็จอดได้นะครับขวามือ ซ้ายมือก็จอดได้แล้วแต่ท่านเลย ซ้ายฝั่งของเขื่อนป่าสักคล้ายๆกับฝั่งของ หลายๆเขื่อน ที่เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเวลาน้ำแห้งหญ้าก็จะโผล่ พอหญ้าโผล่มันก็จะเกิดเป็น ลักษณะของ อย่างนี้นะครับผมนี่ นี่น้ำสูบก็มาใส่เขื่อนนะ ตรงนี้ก็ ช่วงลอยกระทง จะมีงานนะฮะ งานลอยกระทงเขาก็จะมา โดยภาพรวม เวลามีงานลอยกระทงเขาก็จะมาลอยกระทงที่นี่น้ำปกติถ้าวันเพ็ญเดือน 12เลยนะ ผมเคยมาลอยกระทงน้ำปริบๆอยู่ระดับนี้ น้ำระดับนี้ ระดับตรงนี้หมายความว่าน้ำสูงอยู่เยอะ เกือบเต็มอ่างนะครับเกือบเต็มอ่าง นะครับถ้าเราตัวตีง่ายๆก็คือ นี่ระดับของท่อนี้เลยที่น้ำเต็มอยู่ นะสันท่อใต้ท่อนะครับตรงนี้ ตอนนี้แห้งไป ขนาดไหนและตอนนี้ก็คือกลายเป็นจุดนิดนึงสำหรับสายเซลฟี่ นะครับใครมาเซลฟี่นะตอนนี้ อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางวาด คือมันมีหญ้าขึ้นแล้วหินมันโผล่ มันเลยดูสวย ก้อนหินใหญ่อยู่ โอ้ย ระวังหน่อยครับ มันโยกนะ มันโยก แต่ข้ามได้ อึช กระโดด ก้อนหินใหญ่โยกนะคะ มุมภาพเวลาถ่ายก็คล้ายๆหญ้าที่น้ำลด และก็ริมหญ้าเหมือนฝั่งของอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนี้ ยากไหม ต้องลุยน้ำนิดนึงครับผม มีก้อนหินอยู่ <laughs> พอได้กระโดดข้ามได้ พอได้เดินข้ามได้ ตรงนี้กระโดดข้ามได้ กระโดดข้ามได้ครับ นั่นเลยบันไดนะ บันไดอยู่หน้าครับผม ตรงนั้นจะมีบันไดอยู่ เห็นบันไดไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเดิน ใครมาทางนี้ผมแนะนำปั๊บ ง่ายหน่อยนึง นั่นเลยขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันไดแรก มาถึงเขื่อนปั๊บเดินลงมาฝั่งต้นไม้ ที่เห็นตัวเสานี่เลยนะ ปรื๊ดลงมาข้ามตรงนี้ง่ายที่สุด แนะนำ นี่ถ้าเป็นมีแพะมีแกะ หมดกระท่าน อย่างนี้เขาชอบเลย ใช่ไหม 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 <laughs> ที่นี่เลยเป็นหญ้าอยู่ เดี๋ยวน้ำท่วมเขาก็ตายนะ เป็นอาหารให้กับปลาที่อยู่ในนี้ โอ้ย ดีอ่ะ ถ้าแนะนำหามุมสวยๆ ช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตก พระอาทิตย์ตกน่าจะลับขอบฟ้าราวๆ สัก ลับภูเขาดีนะ ผมว่าสักราวๆ 5 โมง 5 โมงลับหรือยัง 5 โมงน่าจะอยู่สูงๆ ขนาดนั้นอยู่นะ ผมไม่แน่ใจ สัก 5 โมงกว่าๆ นะ มาถ่ายแล้วบรรยากาศดี ลองมานั่งซื้อน้ำอะไรมาทาน มานั่งชิลๆ แล้วบรรยากาศในแนวริมเขื่อนด้านล่าง ลงมาได้นะครับ ลงมาได้ ผมแนะนำให้ลงฝั่งนี้นะครับ ถ้าเห็นศาลาเรือน ศาลาเรือนใช่ไหมครับ ฝั่งขวา ตอนนี้น้ำยังแห้งอยู่ไม่เยอะ <laughs> น้ำยังไม่ขึ้นอ่ะ ฝนตกไม่เยอะ ยังลงมาถ่ายรูปวิวกันได้ ผมว่าอีกเป็นเดือนนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเยอะกว่านี้ มันขึ้นมาเต็มแล้วก็เราลงไม่ได้แล้ว นี่เที่ยงๆ ยังบรรยากาศดีเลย <laughs> ใครอยากช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ผมว่าช่วงเย็นนะ ชิลๆ ช่วงเย็น ไม่ใช่ว่าซื้อของมาสิทานเลย มันไม่ใช่ที่ปิกนิกนะ มาชิลเอาบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆ พื้นกำลังแห้งดิ มีหญ้า ไหนๆ เราลองมาเดินในอ่างในช่วงที่น้ำแล้ง เดี๋ยวผมพาไปฝั่งโน้นด้วยครับผม ฝั่งที่ผมเคยไปฝั่งโน้น แต่ตรงนี้พอมันนั่นแล้วมันชิล นี่ เขามาถ่ายรูปกันเยอะ นี่เพื่อน พอมาเดินข้างล่างนี่ สวยจริงอะไรจริงครับผม ผมสายชอบธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้วนะ นี่คุยกันแบบเปิดอกกันเลย สวยจริงครับ วิวสายตาผมกับวิวกล้องนี่อาจจะ แตกต่างกันนิดหน่อย นะสายตากับกล้องผมสายตานี่คือชอบเลย ท่านเห็นไหม มันเป็นภูเขาเริ่มเป็นแอ่งน้ำ นี่เขาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะ เนี่ยไล่ไปนี้ป๊บ ด้วยความเป็นป่าและท้องฟ้าสีฟ้า ว้าว เราไม่ต้องพูดถึงสายช่างภาพเลยนะเขาเก่งอยู่แล้ว ผมถ่ายภาพง่ายๆนะท่านถ่ายแบบบรรยากาศธรรมดาทั่วไปผมไม่มีเทคนิคบอกไว้ก่อนบางที อยากคอมเมนต์ผมเยอะเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยผมใช้กล้องมือถือถ่ายธรรมดาแล้วก็ใส่ไม้กันสั่นนะครับมี ตอนนี้คือทำได้แค่นี้นะฮะแล้วก็ถ่ายทอดบรรยากาศมาให้ดู แล้วตัวของ Motorola ผมเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง มันไม่สามารถติดไมค์ได้ทุกชนิดเลย One Action เชื่อมต่ออะไรไม่ได้ใครมีข้อมูลเรื่องของ One Action ที่เชื่อมต่อกับไมค์ได้ที่ไม่ต้องผ่านแอปนะเพราะว่าต้องใช้ฟังก์ชันของ One Action เขา ตัวของกล้องเขามันเป็น กล้องถ่ายแบบยืนนะเพื่อนจะเห็นอยู่ที่ผมถ่ายอยู่ มันไม่รองรับนะฮะนี่สายเซลฟี่นะแนะนำเลย เนี่ยผมไม่เห็นในเฟซคือขับก็มาเห็นเลยแต่เราไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเราถ่ายบรรยากาศทั่วไปพอเห็นเพื่อนถ่ายมันสวยดีจริงๆ น้ำนิ่งครับผม ช่วงนี้กำลังเป็นที่ฮิตมันเป็นกำลังเป็นแลนด์มาร์คให้แนะนำช่วงนี้จนกว่าน้ำจะท่วมนะครับเพราะว่าน้ำท่วมคือน้ำเยอะแล้ว นะลงมาได้เลยครับเจ้าหน้าที่ไม่ห้ามโอ้โหตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมันกำลังฮิตในหมู่ของคนที่อยู่ภูเก็ต นะครับผม ดีจริงอะไรจริงครับสวยสวยสวย สวยด้วยองค์ประกอบ หลายๆอย่างนะครับที่ผมบอกก็คือ แนวของ เราจะบอกว่าไงอะหญ้าครับผมหญ้า พื้นดินที่มันเป็น slope ลงไปมันทำให้ สวยอะ ในเขื่อนที่น้ำท่วม ถ้าหน้าฝนผมไม่มีสิทธิ์ได้ลงมาแน่นอน <laughs> จมเลยครับท่าน น้ำจริงๆนะฮะใต้ท้องของตัวท่อนั่นเลยนะตัวที่ออกถ้าลามันเต็มจริงๆนะสะดือเต็มจริงคือตรงล้นถึงสะดือนั่นเลยนะครับถึงที่โครงเหล็กที่เป็นสะดือน้ำล้น โอ้หลายสิบเมตรนะโอ้โห20-30 เมตรนะ พอน้ำมันลดเสร็จอะไรเกิดขึ้น หญ้าโผล่เลยครับท่าน และดินหินก็โผล่ ที่อาศัยของปลา นี่มันเดินกว้างอยู่นะ <laughs> โอ้ย แล้วหินก็เป็นหินที่จมอยู่ใต้น้ำพอมันโดนแดด <laughs> เราก็ได้ที่นั่งดีครับท่าน โอ้โห ส่วนมากผมจะ อยู่แถวๆ โน่น ลูกกรงเหล็กอยู่บนเขื่อนผมไม่เคยลงมาหรอกข้างในนะแต่ว่าพอ เห็นเพื่อนมาถ่ายวิวจากข้างล่างในรูปถ่ายสวยจริง พอมันเห็นสวยผมก็อยาก นะอยู่ที่ใกล้บ้านไม่มาทำนี่เอ้ยเสียเลยมาถ่ายสวยครับ นี่ผมจงใจมาตอนแสงจ้าๆเลยนะ ถ้าผมแนะนำเพื่อนๆผมว่าช่วงเย็นจะชิลกว่า ช่วงเช้าอากาศเย็นแต่แสงก็อีกรูปแบบหนึ่งนะแต่ช่วงเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ลงฝั่งนี้ผมว่าจะชิลมาก ไม่สมควรจะพาอะไรลงมาทานนะครับลงมาถ่ายภาพแล้วก็ เอาไปทิ้งของข้างบนแล้วกันถ้าทานเดี๋ยวมันขยะอยู่ในเขื่อน สวยครับสวย เหมือนหลายๆที่แหละแต่ว่าพอเราเห็นที่นี่ลงมาแล้ว นี่เบิร์นไม่สุดแหลมของแหลมเลยครับตรงนู้นเกาะกลางโผล่ ฝั่งโน้นนี่ผมไปประจำเดี๋ยวไปดู เนินสองเดี๋ยวผมขับรถก็ไปดูเนินสองตรงนู้นนะว่าจะมีอะไรบ้าง น่าลูกกองเหล็กตรงนั้นที่ผมไปนั่งทำพวกข้าวยำบ่อยๆนะครับท่าน โอ้ยแมงปอเยอะมากอะท่าน ท่านเห็นแมงปอไหม โอ้โห แมงปอเขามาวางไข่แน่เลย ใช่ไหมแมงปอเยอะมาก ฟิวอะ ว้า แมงปอแมงปอใครสายเซลฟี่เชิญเลยนะครับ ได้วิวสวยๆเยอะ จริงๆไปที่ไหนก็มีคนมาตั้งหินนะ เขา ผมไม่รู้เป็นความเชื่ออะไรกัน เนี่ยมาเรียงหินเรียงหินกัน <laughs> โอเค ฟิลตรงหญ้าเขียวๆมันจะได้ความ นี่ฮะสายเขามาถ่ายรูป ช่วงนี้มันกำลังเป็นแลนด์มาร์กอยู่เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นนะมันลงไม่ได้ แมงปอนี่เขาตามนะครับผมว่ามีคนมาเขาตามหรือว่า เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วนะ แล้วเดินมาแล้วเนี่ยเขามา หรือเขาเกาะอยู่ โอ้หญ้าสวยท่าน นี่หญ้าที่ปลูกในมันขึ้นเองตอนนี้มันสวยเนี่ยฮะเป็น สวยจริง โอ้ยน้องแพะน้องแกะอย่างนี้เขาชอบเลยเนี่ย พื้นราบแล้วพื้น สบายสบายนุ่มๆ ผิวน้ำเรียบๆดูดีจัง ว้าว เราดูไกลๆดูสวยครับผม แล้วก็สายถ่ายภาพนี่ มากันเต็มครับช่วงนี้ ใช่แมงปอผมว่าแมงปอเนี่ย ผมเดินแล้วก็เขามากันเต็มเลยฮะ ตรงอื่นไม่เห็นนะมันเหมือนกับว่าเขาตามเราหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับมันมีการบินตาม อยู่ครับบินตามอยู่ นี่แมงปอที่เห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บนี่คือแมงปอนะท่าน สวยดีครับแต่ท่านแนะนำช่วงเย็น นะครับไม่นั้นก็ช่วงเช้า7 โมง 8 โมงพระอาทิตย์กำลังขึ้นผมว่ามันไม่ร้อนมาก ตอนนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนนะ ค่อนข้างที่จะร้อน แต่ถามว่าพื้นหญ้าฝั่งนี้นุ่มๆหน่อยครับ เดินนุ่มๆเท้าครับ แต่โอเคสวย ด้วยความที่มันลาบๆท่าน นี่คุยเรื่องจริงนะมันลาบๆแล้วมันตื้นๆเวลามาเดินเนี่ยมองจากสายตาที่เราเห็นฝั่งเนี่ย สวย นะ เคยถ่ายเซลฟี่ที่กล้องหมุนได้เนี่ยยิ่งสวยใหญ่นะ ด้วยความที่พื้นมันเรียบนะฮะ พื้นทรายเรียบแล้วหญ้ากำลังพึ่งขึ้นนะหญ้ากำลังพึ่งขึ้นเลย นะหญ้ายังสวยไม่ยาวแล้วก็ น้ำมันเรียบเรียบ แต่ถ้ามาช่วงเที่ยงร้อนสักนิดนึงผมว่าช่วงเย็นนะครับ5 โมงกำลังสวยผมว่าไม่ร้อน แต่ตอนนี้คือถ้ามาถ่ายเรื่องของถ่ายวิดีโอถ่ายภาพเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับผมว่า ถ้าร้อนนิดนึงแต่มันได้ครับแสงมันได้ พื้นผิวน้ำพื้นผิวหญ้า มันมาเต็ม มันตื้นๆครับน้ำเป็นตื้นๆหญ้าตื้นๆมันมาเต็มบรรยากาศจริงๆเลย เจออีกแล้วฮะติดตะเวทติดตะเวท ผมได้แล้วนะ เสียดายนะถ้าไม่ได้มา <laughs> อยู่ใกล้บ้านแท้ๆอย่าง เดี๋ยวไปตัดภาพออกจากนี้ผมไม่ได้ถ่ายภาพเป็นหลักนะฮะ ผมถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปตัดออก มุมสวยงาม <laughs> โอ้ยน้ำสะท้อนเหมือนผิวกระจกเลย นี่เป็นแอ่งเล็กๆรู้สึกจะมีปลานะนั่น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  ผมเห็นตัวนึงละ ใช่ปะ อยากเข้าไปดู นี่มีคนมาถ่ายภาพ นั่นไงตัวหนึ่งท่าน ปลาอะไรเอ่ย <laughs> เดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม ปลาช่อนใช่ไหม ใช่ ปลาช่อนตัวเล็กนั่นนั่นนั่น ในกล้องเห็นหรือเปล่า ปลาช่อนตัวเล็กตัวหนึ่งครับนี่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 ว่ายอยู่ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวอื่นเห็นตัวนั้นน่ะว่ายอยู่ครับท่าน ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะกล้องผมนี่ซูมไม่ดีนะ ผมก็ถ่ายกว้างๆแล้วกัน ยังไม่มีงบซื้อกล้องดีๆกับเขาเลยครับนู่นนี่นั่นไปเรื่อยครับเวลาไปเที่ยวก็ แต่น่าโอ้โห มุมนี้เวลาถ่ายมุมต่ำ เมื่อกี้เป็นลานเห็นเป็นเนินใช่ไหมท่าน พอเห็นเนินปุ๊บ เราไม่รู้แล้วมีน้ำไม่มีน้ำ โน่นเห็นเป็นเนินและภูเขา แล้วก็ แอ่งน้ำเล็กๆโอ้ แอ่งน้ำเล็กๆโคตรสวย ผมถ่ายโดยถ่ายแบบเรื่อยๆนะผมไม่มีรูปแบบการถ่ายแบบ จริงจังหรือมีเทคนิคอะไรนะเพื่อนๆนะ แต่พอผมเห็นมุมมันสวยแต่ว่าผมก็ถ่ายแบบเรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> ผมไม่ได้ใช้เทคนิคการถ่ายอะไรเยอะแค่ถ่ายตาม ความรู้สึกการถ่ายภาพแค่นั้นเอง โอ้ ทางลงแนะนำทางโน้นนะเดี๋ยวผมพาเดินกลับไปทางลงทางนี้มันต้องเดินข้ามนิดนึงเดินข้ามค่อนข้างไกลให้ไปข้ามทางโน้นดีกว่า ว้าว มีที่ให้คนถ่ายรูปสวยๆเยอะเดินไปแล้วจะว้าวครับว้าว นั่งชิลเลยครับนี่ โอเคเดี๋ยวเดินกลับทางนี้ ตรงนี้จะง่ายที่สุดในการเดินข้ามนะครับผม น้ำไหลไม่เยอะ แต่ถ้าวันไหนน้ำไม่ปล่อย น้ำเขาไม่ปล่อยมานะก็ จบเลยไม่ต้องห่วงคุณข้ามตรงไหนก็ได้แต่ตรงไหนถ้าน้ำปล่อยมา เป็นทางน้ำสวยๆนะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมเนี่ยข้ามตรงนี้ นะครับจุดมาข้ามนี้ข้ามง่าย นะมันเป็นดินแข็งอยู่ ช่วงก้าว ใช้ช่วงก้าวข้ามครับผม ตรงสะดือ มุมไหนก็ได้ครับแต่ตรงโน้นสวยกว่า ตรงโน้นจะสวยกว่า โอ้ยเดินไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย จะสวยกว่าด้วยเหตุถึงสวยจริงๆถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป มาขึ้นทางบันไดตรงนี้เลย บันไดอยู่ข้างข้ามกับ สะดือ นะมาลงทางสะดือตรงนี้สะดวกกว่า แล้วก็มุ่งหน้าไปได้เลยครับผม ดีกว่าไปลงทางนู้นลงทางบันไดตรงนี้นะครับผม นะบันไดช่วงนี้ จะได้ภาพสวยๆ มาวิ่งออกกำลังกายแล้วมาถ่ายเซลฟี่ช่วงเย็น เฮ้ยผมหอบเลยคือจะมีถนน วิ่งรอบๆเขื่อนอยู่ประมาณ5 กิโล ท่านมาขี่รถชม นะครับเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์ก็ได้ครับ ขับช้าๆด้านในนะครับแล้วก็ชมวิวธรรมชาติได้ ด้านในเนี่ยเราวิ่งเนี่ยร่มครับผมนี่ ร่มรื่นมากเพราะต้นไม้คลุมแบบเต็มๆนะร่มรื่นต้นไม้คลุมแบบเต็มๆนี่วิวพวกนี้ท่านจะลงจากด้านไหนเห็นไหมฮะนี่ ที่ผมไปถ่ายรูปมานะไปถ่ายวิดีโอมานี่ข้างล่างตรงนี้เองครับผม เห็นไหมผมมาจากตรงโน้น สวยครับบรรยากาศตอนนี้กำลังสวยมีแนวน้ำที่มันวิ่งไหลอยู่ สองด้าน ตรงนี้ก็มีคลองน้ำที่มันไหลอยู่เห็นไหมครับสวยๆตื้นๆฝั่งโน้นก็มีตรงนี้ก็มี ถ่ายออกมาแล้วสวยครับภาพบรรยากาศเมื่อกี้ผมถ่ายอยู่แค่ตรงนั้นเองผมยังไม่ได้เดินมาตรงนี้เลย พอมาดูจากมุมบนนี่สวยอีกนะครับสวยอีกรูปแบบอารมณ์ดีฟินๆกันไปเลย โอเคเข้ามาด้านในตอนแรกว่า เข้ามาขี่เที่ยวๆนะแต่พอเข้ามาด้านใน มันก็มี feel ของ แบบเดียวกับฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ค่อนข้างจะ ดูสวยน้อยกว่าไหม นี่ตรงนี้ที่ผม มาทำอาหารลูกกองเหล็กนะครับลูกกองเหล็กที่เป็นลูกกอง ใส่หมวกหน่อยร้อนถึงเข้ามาตรงนี้จะมีทางเข้า ขี่เข้ามาผมไม่แน่ใจว่าสัก2 กิโลได้มั้งฮะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงโน้นเพื่อนเห็นไหมโน้น ผมขี่วนทางด้านของซ้ายนะมันมาเรื่อยๆแล้วพอมาถึงช่วง ตรงนี้จะมีถนน จะมีทางแยกลงนิดนึง แยกขวานะครับ ของถนนแยกขวามันจะมีสันตรงนี้ฮะลงมา มันเป็นอ่างเล็กอ่างสองที่กั้นอยู่นะครับมันมีทางน้ำไหลอยู่ ถึงมาตรงนี้ก็ลงมาก็จะได้ feel ของ จะถามว่าสายถ่ายรูปนะมันได้หมดครับผม ตรงนั้นจะมีน้ำเล็กๆไหลอยู่นะ ไหลอยู่ นี่คือตัวเขื่อนเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ตรงสะดือเขื่อนตรงโน้นนะ มาตรงนี้อดไม่ได้ที่จะถ่ายเพิ่มเติม อ่างสองจะอยู่ตรงนั้นครับผม มันจะมีท่อระบายน้ำอยู่นะครับ อ่างสอง ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกัน เหมือนอยู่ข้างบนเนี่ย นี่ผมพาเจ้าตัวเล็กขี่เข้ามา จอดตรงนั้น หญ้าฝั่งนี้จะต้นใหญ่กว่าหน่อยละ นี่ พุ่มหญ้าก็จะสูงขึ้นนิดนึง มันก็ได้ความรู้สึกของ <laughs> หญ้าที่มันโตกว่า โอ้ย แมงปอ แมงปออยู่ตลอดเลยครับ พอมาแมงปอมา ที่มันโตกว่าฝั่งโน้นนะครับ พุ่มหญ้าที่โตกว่าฝั่งโน้น แล้วก็หิน แนวโขดหิน นี่น้ำตกที่ไหลมาจากน้ำตกปินๆนะ ถ้าจำไม่ผิดต้นนี้นะครับ นี่คือน้ำตกของแท้ ว้าว เย็นเชียวท่าน <laughs> นี่ช่วงฝนตกมาอีกหน่อยนึง ผมว่ามาเล่นน้ำได้นะครับ เล่นน้ำได้ นี่ นอนแช่น้ำได้เลย มีการกั้นน้ำไว้อยู่นะครับ ว้าว ว้าว น้ำเย็นดีครับ ตอนนี้น้ำอ่ะ ฝนมันเพิ่งตกมานิดหน่อย น้ำเลยยังไม่เยอะ โอ้ย มันก็สามารถมาเล่นน้ำได้นะ ตรงนี้หนึ่งตัวที่เห็นอยู่ที่ลงมา เราสามารถลงมาแล้วก็มานั่งเล่นน้ำได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องมาเล่นน้ำบางทีก่อนนะครับ เพราะถ้าฝนตกเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน้ำต้องเยอะกว่านี้ น้ำมันจะไหลแรงกว่านี้นิดนึง อาบน้ำจะสนุกกว่า ตอนนี้น้ำยังน้อยมาก เนี่ยไหลเขื่อนน้ำธรรมชาตินะครับ ไหลมาจากตัวของปินๆ น่าเล่นไหมสำหรับผมนะ สายธรรมชาติถึงเล็กน้อยยังก็น่าเล่นครับ เดี๋ยวให้น้ำเยอะกว่านี้หน่อย เพราะมันจะเต็มหน่อยไง เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวจะมาสำรวจอีกทีนึง ธรรมชาติใกล้บ้าน เรียกงั้นแล้วกัน โอเค